สวัสดีค่ะ ดิฉันนางคำแปงศรีทรง พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ดูแลผู้ป่วยโรคเบาหวานความดันโลหิตสูง การดูแลผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูง เป็นการดูแลโดยทีมสหวิชาชีพ และภาคีเครือข่าย ที่จะร่วมกันเพื่อให้ผู้ป่วยมีความปลอดภัย และลดภาวะแทรกซ้อน ให้เขาสามารถมีชีวิตอยู่ในสังคมและก็สภาวะแวดล้อมที่เหมาะสม ซึ่ง หัวใจหลักของการดูแลก็คือ มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี แล้วก็มีการทำงานเป็นทีม ซึ่งเราจะมีการวางแผนแล้วก็ตั้งเป้าหมายในการดูแลของผู้ป่วยเป็นระยะ ซึ่งเราจะดูแลตั้งแต่ผู้ป่วยที่กลุ่มที่ยังไม่ป่วย ถึงกลุ่มที่ป่วยแล้ว หรือกลุ่มที่มีภาวะแทรกซ้อน ทั้งในโรงพยาบาลและก็ในชุมชน เพื่อให้เขา มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ในการดูแลผู้ป่วยเบาหวานความดันโลหิตสูง เราก็จะมีกลยุทธ์หรือว่าเทคนิคในการสร้างแรงจูงใจที่เรียกว่าการสนทนาสร้างแรงจูงใจ เพื่อให้ผู้ป่วย มีความเข้าใจที่ถูกต้อง แล้วก็สามารถดูแลตนเองได้ ซึ่งเราก็จะมีการกำหนดเป้าหมายร่วมกันกับผู้ป่วย ซึ่งเราก็ให้ผู้ป่วยเนี้ยมีส่วนร่วมในการตัดสินใจสิ่งที่เขาจะกระทำเราก็จะเป็นคนช่วยชี้แนะหรือว่าแนะนำแล้วก็กล่าวชื่นชมให้กำลังใจ สิ่งที่สำคัญนะคะที่เราใช้ตอนนี้ก็คือเราจะให้กำลังใจคนไข้ แล้วก็ให้เขามีส่วนร่วมในการทำทุกอย่างเพื่อที่เขาจะสามารถดูแลตนเองได้ แล้วก็สามารถควบคุมระดับน้ำตาลและความดันในเลือดได้